ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือหมู่บ้านคือตามไปหาคักแต่คือว่าย่ามาย่ำมากแล้วบ่พ่อ
เฒ่าแม่
โอ้ต่อแม่
ผู้เฮ็ดบุญหาเรา
เมื่อคืนออกมาบ่ได้ค่ายากลูกก็เลยมาเมื่อเช้านี่ล่ะ
อืม
ฟันว่างได้ละพ่อเข้าเรื่องได้ได้เฮา
เข้ารุ่นเนี่ย
เนาะ
กับฝันมาแล้ว นับเงินมาให้
อืม
แล้ววันนี้เรื่องเงินมาสั่น
จ้ะ
แปด แปดแสนแปดหมื่นมาสั่น
โอ้
แปดแสนแปดหมื่น
อืม
หมื่น
นับเงินมาให้ติ
เออเอามาให้แล้วเอามาใส่ตะกร้าไว้ข้างข้างข้างเจ้าของตำรวจพนำมานี่บัดเนี่ย
อืม
นำมามายึดเอาไว้สั่น
อืม
ตำรวจยึดไปสอบสวนซะก่อนว่าสั่น
อืม
เงินเงินมันหลายเนาะ
เงินมันมากไหนว่าสั่น
อืม
อ๋อ
เอาไปก็เอาไปตัวว่าสั่น
ตำรวจมาจับ
อืมตำรวจมาจับไป
สึกแล้วเลข ก็จะสึก
ตำรวจมาจับเอาพ่อนำบ่
เออเอาไปนำ
จับเอาทั้งคนทั้งเงินไปนำกัน
เออเอาไปนำกันไปที่ไปสอบสวนว่าสั่น
อืม
ว้ายเงิน แม่กูมาให้นี่เบิดซั่นเนาะ
แปดแสนแปดหมื่น
อ่า ก็เลยตีไปเป็นหนึ่งแปดศูนย์เลย
หนึ่งเลยว่าจังไดบัดนี้
เดี๋ยว
หนึ่งก็เอาหลักอันเลขมันหนึ่งแปดแปดเนี่ย
เขียนมา
หลักร้อยเนี่ยเอาหนึ่งใส่ตัวเดียวเลย เล่ากับซ้ำเล่ามาให้แปดศูนย์น่ะตัวแม่น ก็เลยเอาหนึ่งแปดศูนย์ มันก็มีหนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง แปดแปด กับหนึ่งแปดเจ็ดบ่ที่ให้ไปก็ก่อนแม่นบ่ นั่นคือแปดศูนย์เท่ากับมีแล้วอันมีบ่เขียนไว้งวดก่อน
เดี๋ยวบังเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเขียนแป๊บนึง
อ่า อันมีก็เอาสามตัวใส่ซื้อ
เลขเลขสองตัวถ้ามีก็คือเก่า
ๆคือเก่า
แปด แปดยังก่อแปดศูนย์
อืมแปดศูนย์
แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปดดีบ่ นึกว่าจังไดก่อ
บ่มีแปดศูนย์พอมันพ่อให้หนึ่งแปดแปดแล้วก็หนึ่งแปดเจ็ด
โอ้มีแปดแปด
อ่า
จ้ะที่ว่าหนึ่งแปดแปดน่ะ ปูมาดึกมีแซนบ่
อืม
แล้วก็บอกว่าอหย่างนี้หนูก็ลืม
บัตรไปบัตรไปซื้อ
อ๋อแม่นแม่น
บัตรไปซื้อเขาหันเขียนให้เป็นหนึ่งแปดเจ็ด
อืมแม่นแม่นแม่น
เลขเนี่ย
จ้ะ บัดนี้มื้อนี้ล่าสุดฟันตัวใดบัด หนึ่งแปดศูนย์บ่
หนึ่งแปดศูนย์เอาว่า ใส่แต่
ทุกนั้นยังเหมือนเดิมเนาะ
ยังคือเก่า
เดี๋ยวเขียนใส่กันแล้วเนาะ
เอามาเขียนให้กันโน่นนี่ก็มาอะไรตัวลงมัน อืม หนึ่งแปด
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดน้ำ
หนึ่งแปดเจ็ด สองตัว
อืม
บนเพียงโทรศัพท์กันเลย
หนึ่งหกเจ็ดอืม
ล่างยังเหมือนเดิมมันมาพอ
ล่างคือเก่า
เพิ่มเพิ่มเติมก็คือ
สิบเจ็ดเม็ดเดียวเนาะพ่อเนาะ
แปดศูนย์บ่พ่อ
อ่า นะ
เพิ่มเติมมาก็คือแปดศูนย์นั่นบ่
ขึ้น คือแปดศูนย์
อ๋อค่ะ
ลักอันนั้นมันก็คือเก่า
อืมค่ะ
เอาเพราะว่าเอาหลักร้อยมันเอาหนึ่งใส่
หลักร้อยเอาหนึ่งใส่เลยเนาะ
ตัวเดียว อืม
หลักร้อยเอาหนึ่งใส่
นั่นละ
หนึ่งอยู่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าเฮาเพิ่นก็เห็นอยู่หรอกเฮาเขียนไว้
เขียนที่วิ่งหนึ่งเลยเนาะ นี่
หนึ่งหลักร้อย
อ่า
หืม
เพิ่มเพิ่มเติมมาแปดศูนย์มาพอเลขสองตัวเพิ่มเติมอีกบ่
เริ่มแต่อันแปดศูนย์ตัวเดียวนะ
เพิ่นวิ่งเอาในนี่แล้วเนาะ
ซุมนั้นคือเก่า
อืมตัดเอาเนาะพ่อเนาะ
แต่เพิ่นสิตัดไปซื้อเอา
อืม
ก็คือมาหนึ่งแปดศูนย์หมดแล้วเนาะ
อืม
ฟันจำสิหมอ
มันซั่นนะ มันเกิด
ถือก็ละมั้งฟันว่าตำรวจเนาะ
อืม
ตำพอตำรวจมาเอาไปสอบสอบสวนซื่อๆนี่บ่พ่อ
เออสอบสวนเรื่องเงินนี่ล่ะว่าซั่น
นี่บ่
ก็ถือจับไปสอบสวนนั่น
คือเงินหลายแต่ว่าซั่น
จับไปแล้วนี่ล่ะสิบ่แม่นอยู่บ่สิบ่ถือของพ่ออีหลีบ่ฮะ
ก็ยังว่าตัว
พ่อถือดิพ่อพ่อถือจับไปพร้อม
เออ
นะ
จับไปนำเงินเนี่ย
แม่ยายสิแม่ยายมาเนาะ
ยายเขาไงมาหา
วันนั้นนั่นแม่ยายมากก็ถืออยู่เนาะพ่อเนาะวันนั้นเนาะ
งาน
ที่ว่าเขามาสัมภาษณ์เอ่อ เนาะคลองพารวยบ้านเลขที่อะเนาะ
ค่ะ
อิหยังก่อน
สี่สิบ หมู่สิบหมู่หมู่สิบเก้า
บ้านเลขที่ไหม เออหมู่สิบเก้า
อืม
บ้านเลขที่คุณตาน่ะอยู่ข้างเทิงน่ะ
อ่า อ่าอ่า
กับอันที่อยู่ข้างบนบ่ติ
จ้านั่นล่ะ
แม่นกับ
ผู้เดินเขาเจ้าเพิ่นอยู่ข้างบนบ้านที่เพิ่นห้องว่าว่าห้องเห็นเห็นเพิ่นอยู่ข้างบนบ้านก็อยู่ข้างบนอีหลี
นั่นน่ะ ล่างอันเอาอีกตัวหนึงซะล่าง
ตัวใดครับพ่อ
เอา ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เนาะ
อ่า ตัวร่องตัวร่องตัวกันตัวกันกันนี่คือเออตัวนั้นน่ะ
ลอง
ตึงมันก็คือเจ็ด หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดโอ้ถือแล้วเหรอหนึ่งเจ็ดนี่คิดว่านะ งาน
เจ็ดมา หนึ่งเจ็ด
อืม
บ่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเนาะเลขที่ออกมานี่
หนึ่ง วงกลมที่
ก็ฝันท่านน่ะความฝันก็ยายกับมื้อนั้นก็ บอกเล่าน่ะว่าเฮ็ดบุญหาก็เหมือนเงินหลายเด้อว่าซั่น
มันก็เลยเอาเงินมาให้
เออเพิ่นเลยเอาเงินมาให้ แปดแสน แปดหมื่นว่าซั่น
แปดหมื่นมึงอุ๊ย
หอบมาพี่มานับเบิ่ง มึงนับเบิ่งคักนับเบิ่งแล้วมึงว่ามันแปดแสนแปดหมื่นบ่เงินน่ะว่าซั่นนะว่า
โอ้ อืมเพิ่นว่าน่ะติ
เออ เอาก็ แปดแสนแปดหมื่นตัวเหล่านี้ว่าซั่นเออเอาไปเก็บไว้ว่าซั่น
อืม ค่ะ
ตำรวจก็เลยมา
ค่ะ
ว่าเงินออกมาแต่ไสคือหลายแท้ว่าซั่น ก็เลยสิเอาไปตรวจสอบเบิ่ง
ค่ะ
เงินส่วนนี้มาจั่งไหน ว่าซั่น
ค่ะ
ไปถ้าไปโรงพักว่าซั่นมันก็จับไปนำกันกับเงินไป
เอ้ยก็ถูกแล้วเนาะเลขคันฝันว่าตำรวจถูกจับ
อันนับ นับเบิ่งเงินไปเช็คเบิ่งเงินว่าซั่น
ค่ะ
เลขนี่ตัวมันใจคือหนึ่งแปดแปดนะเลขเดือน
วงกลมคือเก่านะพ่อเนาะยังยังเหมือนเดิมเนาะที่ว่ามามาดึกมีดใส่น่ะเนาะ
อืม แม่น แม่น
ตัวนี้ก็เป็นตัวรองเนาะ
มันใจคือหนึ่งคือซุมนั้นร่องหมดน่ะมันใจคือหนึ่งแปดแปดเลข
แล้วก็ล่างหนึ่งเกียรคือเก่า
อ๋อ
แม่น
วงกลมไว้คือเก่านี่
ซุมนั้นมันมีแต่ตัวกันตัวร่องหมดน่ะ
ค่ะ
ซุมนั้น
เอาสวย
เรียกกันสองตัวไปแยกแยะเอาเด้อ
นี่ตัดเอาแน่เนาะพ่อเนาะ
อืม
มันบ่หลายดอก
เลขทูบเก่าโชว์คือเก่าเนาะ
เพราะว่าหมู่เฮาบ่บ่เขียนให้เนี่ย
ค่ะ
นี่แปดศูนย์ก็ไปแยกเอาให้เอฟซีมันไปแยกเอา
อยู่ในนี้คือเก่าติเนาะ
ตัวนี้ก็ไปแยกเอาครับเอา
จ้ะ
อืมเพราะว่าเลขเลขมันเป็นตัวเดียวกันถ้ามันมาหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็มันก็อยู่ในนี่เหมือนแล้ว
อยู่ในนี้
แม่น
เลขเนี่ยแต่เพียงแต่
หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดแปดเนาะ
น่า
หนึ่งแปดนี่มีในเลขสามตัวทุกอันเลยนะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่าเอาหนึ่งเป็น
อุ้ย
หลักร้อยงวดนี่
ตั้งแต่แม่ยายที่มาให้ทุนมาให้นี่เพราะว่าเฮ็ดบุญเบิดแล้วเด้
อืมทุนข้าม หมอลำหมอร้องขึ้นตัว
เนาะ โอ้แต่ว่าจะเรื่องมาวันที่สิบแปดเจอกันอยู่ร้านพ่อว่าซั่น
อ่า
เพราะว่าสิถือเลขจ้างหมอลำมา
<laughs>
โอ
บอกว่าเขาก็อันคิดว่าทันพอเรื่องเนาะ
้ เออลืมลืมลืมคิดว่าท่านเลย
พอเรื่องบอกว่าจะเอาหมอลำไปเล่นอยู่ร้านไอ้ภูมิกกโพว่าซั่น
เออลืมลืมว่างานอีหยังซั่นเด้แต่เรื่องว่าสิถือเลขว่าซั่นถือถือลอตเตอรี่ว่าซั่นโอ้กับเพราะว่าแม่ยายมาให้นี่เด้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วมาพอ
บ่ได้บ่มีถามมึงนะไอ้เจ้าแล้วหนึ่งแปดศูนย์นี่บ่มี
บ่มีเลย
อืม
กับหนึ่งแปดแปดนี่บ่มี
อืม
อืม
จักสิ
แต่เลขงวดนี้เลขติดแปดดังอยู่เด้พ่อ
สิ โตให้ลูกนะซื้อให้ยักใบสองใบ
ค่ะ
แต่ว่าปูยังบ่มาเนาะปูภูมิเฮานี่
แกเด็กผู้ตัวหนึ่ง
โอ้มามาตองวดเนาะมาตองวด
หนึ่งแปดแปดเนี่ย
เออแม่นแม่น
งัดซิดมีดใส่นั่นเนี่ย
ค่ะ
พุ่นน่ะทั้งแตนทั้งหยัง
มามาซีดมีดใส่เลขติ
อืมเพิ่นเคยมาให้เป็นเพื่อนเที่ยนึงให้เลขศูนย์ตัวเดียวเมืองเกิ้ง
จ้ะ
ค่ะ
อืมจัก
ก็เรื่องก็เลยให้รูดเนาะ
งามหลุดเลยถึกศูนย์สองเนี่ย
อืมแต่เก่ากันปูมายามไหนว่ามันบ่พลาดนะตั้งแต่เรามาขี่รถนำซื่อๆก็ถูกเนาะ
งาน
แล้วก็เราอั่นเอารถซาเล้งไปคาเกาะกลางนั่นก็ออกศูนย์เก้าเนาะ
น้อยก็หนึ่งศูนย์หกตัว
เออแม่น
ออกย่ำตัวเก่าเถอะดิเรียก
เออแม่นแม่นแม่นอันไม้น่ะเนาะไม้ยาวๆน่ะเนาะ
อ่า สองงวดติดกันหนึ่งศูนย์หกนะ
ค่ะออกตัวเดิม
แต่งวดมันออกงวดสองหนึ่งศูนย์หกมันมันท่วมกับงูเห่าเขาหูเจ็ดศูนย์เจ็ด
จ้า
งวด
เจ็ดศูนย์
งวดมื้อนึงนี่ก็นำก้นเด้แต่พอเรื่องเลขเฮานี่
เออ งูเขาหูเป็นงูอยู่อ่างออกมาหน่อยมาออกน้ำก้น
เนาะ ให้งวดก่อนแต่มาออกนำก้น
เออมาออกน้ำก้น
เนาะเสียดายอีหลีเด้บ่เป็นหยังงวดนี้เอาไม้ปูมาให้คักแล้วสามตัวนี่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
คือมันเกิดร่องไว้เอาแต่ตัวมักอีดีนี่ตัวเพิ่นมาให้แท้ๆหนึ่งแปดแปด
หนึ่งแปดแปดแล้วติ
กับหนึ่งแปดศูนย์ของพ่อแม่นี่ละ
ค่ะ
ซุ่มนั่นก็
ของคุณยายเนาะ
ร่องไว้เอานี่ตัว
ค่ะ
แต่ว่าหลายตัวเนาะค่ะ
นี้ก็ บ่
เลขล่างกันสิบเจ็ดเม็ดเดียวคือเก่าเนาะ สิบเจ็ดนี่หนูหาอ้อมอุดรแล้วบ่มีแล้วพ่อ
หนึ่งเจ็ดน่ะ
ค่ะ หนึ่งเจ็ดไม่มีแต่ว่าศูนย์เจ็ดยังหลายหลาย เพราะมันเป็นเลขที่ออกแล้วเนาะ แต่ก็สามารถเป็นได้เบิด
แล้วเลขหนึ่งเจ็ดนี่เลขหนึ่งแปดแปดนี่มันที่อยู่ข้างเทิงแม่นบ่
ค่ะ
เป็นเมื่อติดป้ายอันสิทธิ์ใส่อยู่ข้างเทิง
ค่ะ
เลขหนึ่งเจ็ดมันที่อยู่ตะลุม อยู่ แก่เพิ่นวัดความวัดเขียนเลขเมืองเทิงไว้หนึ่งเจ็ด
อืม
ก็ได้ตีเป็นหนึ่งเจ็ดล่างเพราะว่ามันอยู่รุม
อืม
อยู่ตะลุมนี่
อันนี้มันอยู่ข้างบนให้เราติดขึ้นไปใส่เนาะ
เออซุ่มหนึ่งแปดแปดมันอยู่ข้างบน
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยตีเม็ดเดียวคือหนึ่งเจ็ดหนด
หนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวแตกระเบิด
ศูนย์สี่นี่ร่องไว้
ล่องไว้นะพ่อ
อืม
เลขมันนี่งาม เลขทูบก็เอาไว้น้ำเนาะสามารถไปอัน เอามาได้คือกันคำผู้ใดมาก
พ่อเอาละในกลุ่ม
มาออกเนาะแต่ว่าเขาเขียนไว้ซื่อนะพ่อเนาะ
ตัดทิมหมดอืม
เอาแต่เลขปูมาให้เนี่ยเขียนหนูเขียนอยู่
บ่ได้เขียนนี่ โอ้เขียนไว้อยู่ว่าทั้ง
ค่ะ เอา
ทุ่มพุ่นกับแม่พี่เหมือนที่เขาเอานานี่รถ
ตัว เนาะ
จ้า
อ่า
จ้ะ
แน่ยี่กี่ซ่านะ
คันเลขทูปผู้ใดมากกะบ่ว่ากันเนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขที่บ่เรื่องฟันก็คือมีแต่เลขปูกับเลขงาที่วงกลุ่มไว้นี่แหละก็ทุกนั้นเป็นตัวรองนะคะ
แม่น
ค่ะ เอาบัดนี้ ก็ชัดเจนตัวตัวเลขก็ได้แล้ว
ค่ะ
อิหยังก็สอบ่เรื่องเบิดแล้วเด้ จนสิบ่มีคำสอนแล้ว
ซอบยาซอยอีกบ่บ่ละ
โซเวียตสอถอซ
แม่น
อืม
ตาย
วันนี้เส้นหน่อยวันนี้มาน้ำมันเส้นหน่อยไปเที่ยว
ว่าไปเที่ยวใส่ละ
พุ่นแล้วบึ้งของหลงพุ่นแล้วกับเส้นทอง
โอ้คือไปไกลแท้เนาะ
<laughs> เอานอกเรื่องแล้วเนาะเฮาบัดนี้แต่ขอบคุณบ่เรื่องหลายๆเนาะค่ะเนาะ
อ่า ครับ
ที่ให้แนวทางเนาะค่ะก็ตามต่ออีกโค้งสุดท้าย
นี่นะ
หรือว่ามื้อวันพระอีกที่หนึ่งนะพ่อเนาะ
นี่นะ หวยเบิ่นเนกออกแล้วบอกมันผ่าน
แม่นบ่
เนกออกก่อนนี้บ่แม่นบ่
เลขออกก่อนจังเป็นวันพระแม่นบ่
สิแม่นตัว มื้อนี้ค่ำซั่น
มื้อนี้บ่ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดบ่ฮู้ว่าจะค่ำ
อืมใครอยู่
ค่ะอ่ะก็ขอบคุณบ่เรื่องหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอืม
ค่ะ